ดีครับพวกเราลำดับมือมีคนคอมเมนต์มาว่าให้เราแข่งกันแช่น้ำแข็งยังไม่ได้อาบน้ำอาบน้ำเดี๋ยวแช่น้ำแข็งยาวเลยทีเดียวถ้าใครอดทนได้นานกว่าคือผู้ชนะใครลุกออกมาคนแรกคนนั้นโดนโทษเอาอะไรฮะเอาเะยตื่นยังตื่นหนึ่งสองสามหูคนเย็น่ะหูเย็น

้ตะคิวแดดนี่อันนี้เย็นจริงเหรอแม่งเย็นจริงตะคิวแดดโอเคเราก็ได้ผู้แพ้แล้วนะครับผมผู้แพ้เจอกล้องละเมอนะฮะมานี้เลยตอนแรกคิดว่านนจะแพ้ด้วยซ้ำไม่ไม่ไหวจริงไอ้เ้ยแม่งเย็นจริงเส้นเลือดขึ้นอ่ะเดี๋ยวอันนี้ใครแกล้งอาดุมแข่งสไตล์เยอะกว่านะฮะไปแก้ไปแก้เฮ้ยเป็นอะไรเฮ้ยวันนี้ <ส>ลงท um, โทษมาลงโทษลงโทษอันนี้คือบทลงโทษอะบทลงโทษยังไงวะอย่างนี้ไงไม่ใช่บทลงโทษไม่ใช่อย่างงี้อ่ะยังไงนะมาดูบทลงโทษตัวจริงกันเลยลาดลาดลาดนึ่งอง

Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ เอาที่มึงสบายใจหนะไยรู้สึกกับตักหวานมากเลยเฮ้ยอาบน้ำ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 ก่อนอาบน้ำก่อนเออกมาก่อนออกมาก่อนเริ่มออกมพูดเลยไปเลยเลยเลยรูฝากมาก่อนนะอาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำก่อนฝากอะไรฝากอะไรหน่อยฝากฝากอะไร มมดดดฝากไว้ชาเลนจ์หน้าคอมเมนต์มาเลยเอาแบบหนักๆเอาให้สองคนนี้มันโดนอ่ะเดี๋ยวจะเล่นแม่งให้หนักเลยอ่าน้ำอ่าน้ำแผลโคนแพ้ย่อมเป็นคนแพ้อยู่วันยังค่ำไม่มีอะไรไม่มีอะไรแพ้แพ้นะครับผม ไอติมมาครับไปเจอติมกันไปให้พูดปตีคลิปก่อนไอติมมาครับแล้วก็คลิปหน้านะครับอยากให้พวกเรามาเล่นอะไรกันอีกทำอะไรกันอีกอะไรก็ได้คอมเมนต์คอมมเยู่บนโลกนี้เลยคอมเมนต์เดี๋ยวพวกเราจะหยิบมาทำแน่นอนโอเคไอติมมาไอติมมา ไปกินไอติมเลยเยสซีบีและรับรองว่าบทลงโทษรับประกันรับประกันความลั่นแน่นอนครับผมรับประกันความโหดความลั่นนะครับแบบอย่างนี้เลยฮะอาบน้ําอาบน้ำโอพอแล้วพอแล้วเหรอพอแล้วพอแล้วไงพวกเราทั้งสามคนก็ไม่มีอะไรมากครับที่มีอะไรมากอีกฮะพวกเราทั้งสามคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับอย่าลืมกดตับตะไคร้เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะ